สวัสดีค่ะ นิชาครวนบ้านนะคะ คลิปนี้นะคะ นี่ก็จะมารีวิวต้นไม้นะคะ เป็นต้นบอนสีปลาบู่ทองนะคะ นี่ก็จะเป็นไม้แยกหน่อนะคะ ต้นเบบีนะคะ ต้นนี้ก็จะอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะ ต้นนี้นะคะเป็นน่าจะเป็นไม้แยกหน่อนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ ราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทค่ะ แล้วก็การแพ็คนะคะ นี่ไม่ได้มีโอกาสที่จะ แกะให้ทุกคนดูตั้งแต่เริ่มแรกนะคะ เพราะว่าน้องมาถึงแล้วนี่ก็เลิกงานกลับบ้านก็ค่ำนะคะ ก็เลยแกะออกก่อนนะคะ กลัวแบบ น้องไม่มีอากาศหายใจนะคะทุกคนก็เลยแกะขึ้นมาก่อนนะคะ แต่ว่าต้นไม้ต้นนี้นะคะ มาจากสุรินทร์เจ้าของต้นไม้นะคะ แพ็คมาอย่างดีเลยค่ะ ทุกคนนี่ค่ะ ก็เขียนต้นไม้อย่าทับอย่าโยนนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ใช้แก้วนะคะ ครอบ อ่าแล้วก็ ช้อนในส่วนของ อ่าแก้วต้นไม้นี่อีกรอบนะคะ คือแบบแพ็คมาอย่างดีค่ะ อย่างดีมากๆเลยนะคะ ที่นี้เอฟมานะคะ เจอเจ้านี้ก็คือแพ็คมาอย่างดีค่ะ ต้นไม้ก็อยู่ในสภาพที่แบบเหมือนเดิมนะคะ ไม่ได้เหี่ยวเฉาก็คือตอนที่ถ่ายก็มีสามใบแบบนี้นะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ เอฟมาก็ในราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีที่เป็นแบบชีฟองเล็กๆนะคะคุมน้องไว้นะคะ ไม่อ่ากันกระแทกนะคะ ทุกคนเนี่ยข้างในแก้วนะคะทำมาอย่างดีมากเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นต้นอ่าบอนสีปลาบู่ทองนะคะ ที่นี้เอฟมาค่ะ ก็อยากจะมารีวิวการ ห่อการส่งด้วยนะคะ เพราะว่าเจ้าของ เจ้าของต้นไม้นะคะ ก็คือ ส่งมาอย่างดีนะคะ ต้นไม้แบบก็อยู่ในสภาพที่ดีมากเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวนี้ก็จะเอาไปลงปลูกนะคะ ทุกคน แล้วเราค่อยมารอชมผลงานค่ะว่าปลาบู่ทองของนี้นะคะ บอนสีปลาบู่ทองนี่เขาจะ กัดสีแล้วก็สวยงามแค่ไหนค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมค่ะ ถึงต้นไม่โตนะคะ เดี๋ยวเราก็เลี้ยงแป๊บเดียวค่ะ ราคาต้นนี้ก็อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะ ทุกคน สวย ก็ถือว่าสวยนะ ก็ต้นแข็งแรงก็สวยดีค่ะต้นไม่โตมาก เดี๋ยวก็เราเลี้ยงไปเดี๋ยวก็โตนะคะสำหรับนี้นี่ก็เป็นคนที่ไม่ค่อยซื้อต้นบอนสีในต้นที่โตนะคะ นี่ก็จะซื้อต้นเล็กๆค่ะ แล้วก็มานั่งมองนั่งชมนะคะ ทุกคน มีใครที่เป็นแบบนี้บ้างนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมค่ะ ไปแล้วค่ะทุกคน วันนี้ก็อยากจะมารีวิวเนาะต้นไม้ต้นนี้นะคะ บอนสีปลาบู่ทองค่ะ แพ็คมาอย่างดีนะคะ ต้นไม้จากสุรินทร์ค่ะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ